สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Magic แปดพันแปด นะครับ ผมขายพร้อมกับของแถมก็คือมีตัว ท่อพักลมนะครับ เข้า สอง ออก หก ปรับระดับแรงดันลมได้นะครับ แล้วก็ มีสายยาง หก เมตรนะฮะ แล้วก็มี หัวทรายจิ๋ว หก ตัวนะครับ Magic แปดพันแปด นะครับ ตัวนี้ มีแถมท่อพักลม เข้า สอง ออก หก นะครับ แล้วก็แถมสายยาง หก เมตร แล้วก็หัวทราย ครับหัวทรายไซส์จิ๋วนะครับ หก ตัวนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ก็ ต่อสายจาก Magic แปดพันแปด นะครับ สองช่องมาเข้าตรง เข้าที่ท่อพักนะครับ สองช่องนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนทางนี้เป็นขาออกของลมนะครับ หก ช่องสามารถเลือกปรับได้ อิสระจากการทั้งหกช่องนะครับ หรือว่าจะเลือก ปิดหรือเลือกเปิดเฉพาะบางช่องก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ธรรมดานะครับเดี๋ยวลองดูว่าระดับลมถ้าเราปรับไปที่ ความแรงนะครับเป็นไงบ้าง ครับผมจะเห็นว่าออกแรงดีมากเลย อันนี้ความยาวสายนี่ผมทดลองที่หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ ห้าสิบเซน ก็แรงดีครับ แรงดีใช้ได้เลยนะครับ นี่ธรรมดา เบสิก โอเคครับ ชุดนี้ ชุดนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ครับผม สวัสดีครับ